A storm is coming, but I'm prepared. I'll be gone for a while, but don't be scared. Right now, I don't know if I'll ever arrive. Where the grass is green.
Denha Motor สวัสดีครับแผนกศูนย์บริการหลังการขายรถไฟฟ้า L and P ครับ
สวัสดีครับเอ่อตอนนี้รถมีอาการผิดปกติครับ
ขอทราบอาการเบื้องต้นรถไฟฟ้าของลูกค้าหน่อยครับ
มันอยู่ดีๆก็ดับไปเลยครับ
เดี๋ยวผมส่งเรื่องให้ทางแผนกช่างนะครับ
ครับแผนกช่างรถไฟฟ้า L and P Denha Motor สวัสดีครับ ครับไม่ทราบว่ารถมีอาการเป็นยังไงบ้างครับ
มีการกระตุกแล้วก็ดับผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไร
ครับผมได้ครับ ครับอีกสักพักจะมีทีมงานช่างเราออกไปรับรถนะครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
การรถเป็นไงบ้างครับ
อาการรถครับปกติผมชาร์จได้ตามปกติแล้วชาร์จทิ้งไว้แล้วทีนี้ก่อนหน้าเนี้ยเอ่อวิ่งได้ห้าสิบถึงหกสิบโลแต่ว่าตอนนี้วิ่งได้น้อยลงกว่าเดิมครับผม
ครับ อ๋อแสดงว่าอาจน่าจะเป็นอาการที่แบตเสื่อมอะครับ
ครับผม
เพราะรถรถมันใช้มานานแล้วเดี๋ยวทางร้านเราจะเช็คดูแบตดูอะไรให้ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนจะแจ้งมาทราบนะครับ
ได้ครับผม
ครับ
ครับ
แล้วถ้าเกิดมีอาการแบบซ่อมเสร็จแล้วครับสะดวกไปรับเองหรือว่าให้ทางเรามาส่งครับ
อืมครับ อ๋อให้ทางอ่าร้านมาส่งเลยแล้วกันครับ
อ๋อได้ครับ
ครับผม
พอดีลูกค้ากลับยังไงครับหรือว่าให้ทางผมไปส่ง
อ๋อเดี๋ยวรถที่รถที่บ้านมารับครับผม
อ๋อ
ครับผม
ครับครับครับ
มาแล้วครับผม
ครับผม ฝากด้วยนะครับพี่ครับ
ครับถ้าทางยังไงเสร็จแล้วเดี๋ยวทางเราจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับ
ครับผมได้ครับผม
ครับ ขอบคุณมากครับ
สำหรับศูนย์บริการหลังการขายรถไฟฟ้า L and P ของทางร้าน Denha Motor ของเรานะครับ ก็จะมีด้วยกันถึง แปด สาขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาขาสำนักงานใหญ่ Denha Motor สาขาบ้านดูหนึ่ง สาขาบ้านดูสอง สาขาบ้านใหม่ สาขาเวียงป่าเป้า สาขาแม่ขจาน และในส่วนของจังหวัดพะเยานะครับ เราก็มีถึง สอง สาขาด้วยกัน สาขาพะเยาหนึ่ง และสาขาพะเยาสอง ตรงสี่แยกแม่ตำครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ซื้อรถไฟฟ้า L and P จากทางร้าน Denha Motor ของเราไป เรามีรับประกันแบตเตอรี่และมอเตอร์ยาวนานมากกว่าถึง ห้า ปีสำหรับการติดต่อสอบถามหรือว่าสั่งอะไหล่สามารถติดตามช่องทางนี้ได้เลยครับ หนึ่ง ทางเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ทางเพจ Facebook Denha Motor กรุ๊ปเป็นภาษาไทยเลยนะครับ และทาง ไลน์ แอด ดี เอช Motor ที่เป็นภาษาอังกฤษครับ และในส่วนของอะไหล่รถไฟฟ้า แอล แอนด์ พี ของเรานะครับ ทางร้านเด่นห้ามอเตอร์ของเรากล้าการันตีได้เลยว่าเราสต็อกไว้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นสายชาร์จนะครับ กล่องไฟ รีเลย์ สายคันเร่ง แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ และแบตเตอรี่ขนาดเล็ก ของเราสต็อกไว้มากจริงๆนะครับ พร้อมกับทีมช่างที่ชำนาญการคอยให้บริการลูกค้ามากกว่า สิบ ปี สำหรับลูกค้านะครับที่ซื้อรถไฟฟ้าจากร้านเด่นห้ามอเตอร์ของเราไป ถ้าเกิดว่ามีปัญหาต้องการจะแก้ไขปัญหาตรงนั้น สามารถติดต่อของเราเข้ามาได้เลยนะครับ ปัญหาของคุณจะถูกแก้ไขโดยทีมช่างที่มีประสบการณ์จากร้านเด่นห้ามอเตอร์ ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายและศูนย์บริการหลังการขายรถไฟฟ้า แอล แอนด์ พี อย่างแน่นอนครับ
ครับบริการหลังการขายของรถ แอล แอนด์ พี จะแตกต่างกับรถไฟฟ้ายี่ห้ออื่นยังไง ทาง แอล แอนด์ พี เนี่ยก็จะมีศูนย์บริการในแต่ละที่แต่ละจังหวัดที่เขาเป็นตัวแทนนะครับ แถมหนำซ้ำยังไม่พอสินค้าเนี่ยก็ต้องมีคุณภาพ ถ้าไม่มีคุณภาพเขาก็ไม่กล้ารับประกันหลังการขาย หรือว่าจะมา service ลูกค้านะครับ ทาง แอล แอนด์ พี เนี่ยเขาก็จะมีบริการหาช่างที่อยู่ใกล้ที่สุดที่ว่าจำหน่ายของรถตัวนั้นๆทำให้การใช้งานของรถ แอล แอนด์ พี เนี่ยยาวนานนะครับ แล้วก็มีคุณภาพมีมาตรฐานในการขาย เพราะฉะนั้นเนี่ยทางร้านเด่นห้ามอเตอร์นะครับ ก็นำรถไฟฟ้า แอล แอนด์ พี เนี่ยเข้ามาจำหน่ายสำหรับขั้นตอนในงานบริการหลังการขายของร้านเด่นห้ามอเตอร์ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าของบริษัท แอล แอนด์ พี นะครับหนึ่งเนี่ยให้ลูกค้าโทรเข้ามาหาทางร้านนะครับ และทางร้านเนี่ยจะสอบถามอาการเบื้องต้น แล้วก็นัดวันเวลาว่าจะเข้าไปดูแลยังไงนะครับ ทางร้านเนี่ยก็จะส่งรถไปรับหรือลูกค้าสะดวกเอารถเข้ามาให้ที่ทางร้านนะครับ ทางร้านก็จะวิเคราะห์อาการของรถนะครับ ว่าเป็นปัญหาอะไรยังไง แล้วก็จะแจ้งกับทางบริษัท แอล แอนด์ พี บริษัท แอล แอนด์ พี จะเช็คสินค้า แล้วก็ถ้าสินค้ามีเลย ก็จะส่งมา หรือว่าถ้าสินค้าจะต้องรอเนี่ยต้องแจ้งกลับมานะครับ พอส่งสินค้ามาถึงเด่นห้าแล้ว เด่นห้าก็จะทำการซ่อมรถนะครับ พอซ่อมเสร็จเนี่ยทางเด่นห้าก็จะเรียกลูกค้า เข้ามาดูรถว่าแก้ไขเสร็จแล้วเรียบร้อยหรือยัง หรือติดปัญหาอะไรไหม หรือลูกค้าจะแจ้งให้ทางร้านเนี่ยส่งไปที่บ้านก็ได้ครับ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนง่ายๆในการบริการหลังการขายของร้าน Denha Motor ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายรถไฟฟ้า แอล แอนด์ พี ครับผม ครับสำหรับช่องทางการติดต่อของเรานะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง Facebook Fanpage Denha Motor นะครับ อย่างที่ สอง ก็จะเป็น ไลน์ แอดนะครับ แอท ดี เอช เอ็ม โอ ที โอ อาร์ อย่างที่ สาม เป็นเว็บไซต์ของเรา เด่นห้ามอเตอร์กรุ๊ป ดอท คอม อย่างที่ สี่ ก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ทางเราเนี่ยจะมีอยู่ แปด สาขาครอบคลุมทั้งจังหวัดเชียงรายและพะเยานะครับ พร้อมให้ศูนย์บริการหลังการขายช่างบริการ พนักงานที่ให้รายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับสินค้านะครับ ใกล้สาขาไหนไปสาขานั้นนะครับ แล้วเจอกันครับผม
You only make you feel like you could never leave. Do the same, we can't go back. This is all we need. Follow me to make believe and make it.